อย
อย
อย ใครๆก็พูดถึงอย ว่าแต่อยคืออะไรล่ะ
อร่อย
องค์การอาหารและยา องค์การเภสัช ไอ้ยะ
ผิดผิดผิด
ที่ถูกนั้น อย.ก็คือ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา คุ้มครองความปลอดภัยของผู้บริโภค โดยผลิตภัณฑ์สุขภาพไม่ว่าจะเป็น อาหาร ยา เครื่องสำอาง เครื่องมือแพทย์ วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือนหรือทางสาธารณสุข ต้องผ่านการขออนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา แต่เดี๋ยวก่อน เครื่องหมายอย.ไม่ได้มีอยู่บนฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพทุกประเภท แต่เราสามารถดูเลข สิบสาม หลักในเครื่องหมายอย.บนฉลากผลิตภัณฑ์อาหาร เลขทะเบียนตำรับยาบนฉลากผลิตภัณฑ์ยา เลขที่ใบรับแจ้ง ซึ่งอยู่บนฉลากผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง อ่านฉลากอย่างฉลาดก่อนเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพทุกครั้ง ห่วงใยสุขภาพคนไทย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา